สำหรับข้อกัญชานะครับไม่พลาดเลยทีเดียวกับการเปิดตัวธุรกิจใหม่นะครับหลังจากมีการปลดล็อกกัญชาเพื่อเศรษฐกิจตัวใหม่กับแฟรนไชส์ตู้หยอดเหรียญคาเฟ่ชากัญ ซึ่งเป็นเจ้าแรกในหาดใหญ่เอาใจสายเขียวแล้วก็สายสุขภาพ ซึ่งเป็นตัวอย่างการนำกัญชามาใช้ประโยชน์ในทางเศรษฐกิจนะครับมั่นใจว่าเป็นธุรกิจที่ต่อยอดได้ครับ ตู้หยอดเหรียญสีดำนะครับนี่นะครับที่เห็นในภาพนะครับตั้งอยู่หน้าร้านเคฟไซแตกย่านถนนสามสิบเมตรเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัด songkhla หากใครผ่านไปผ่านมานะครับอาจจะคิดว่าเป็นตู้เครื่องดื่มทั่วไปแต่ว่าไม่ใช่นะครับนี่คือตู้หยอดเหรียญเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาซึ่งเป็นตู้แรกในหาดใหญ่มีคุณมีคุณนาราวดียีวังกองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของคาเฟ่ชากัญสาขาภาคใต้เป็นเจ้าของธุรกิจซึ่งมองว่าเป็นโอกาสของการทำธุรกิจในการทำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางธุรกิจนะครับตอบโจทย์สายสุขภาพและเอาใจสายเคี้ยว กับตอนตำรับเครื่องดื่มกัญชาในรูปแบบตู้หยอดเหรียญเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์คาเฟ่ชากัญเจ้าแรกในภาคใต้ผ่านการขออนุญาตจากออ ยอและดำเนินการถูกต้องอย่างถูกกฎหมายด้วยนะครับ
คุณนราวดียี่ว่างกองเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ตู้หยอดเหรียญชากัญสาขาปักใต้ก็บอกนะคะว่าคาเฟ่ชากัญเป็นแฟรนไชส์เครื่องดื่มผสมกัญชาในรูปแบบของตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติทุกเมนู ยี่สิบ บาทตลอด ยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงมี หก เมนูนะคะ
ครับ
มีทั้งชากันคาปูชิโน่นะคะ
โอ้
ชากันมอคค่า ชากันกาแฟ ชากันโกโก้ ชากันชานมไต้หวัน แล้วก็ชากันชานมโกโก้ค่ะ ก็มีส่วนผสมของสาร ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามหลักของออ ยอนะคะ ส่วนการซื้อแฟรนไชส์ตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมอุปกรณ์ระยะการคืนทุนประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน กำไรต่อแก้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ บาทนะคะ ส่วนแฟรนไชส์ร้านชงซอสเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็ได้อุปกรณ์ทางแมท ยี่สิบเอ็ด รายการ พร้อมกับเมนูมากกว่า สิบห้า เมนู โดยทุกเมนูผสมกัญชาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางนี้ก็มองว่าหลังจากที่กัญชาได้มีการปลดล็อกเรียบร้อยนะครับซึ่งจะเป็นเพื่อเศรษฐกิจตัวใหม่ก็จะเห็นว่ามีการตื่นตัวของผู้ประกอบการจำนวนมากที่ต่างคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่มาจากกัญชารวมถึงการเกิดขึ้นของแฟรนไชส์กัญชาจำนวนมากจึงมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีของคนที่อยากมีธุรกิจของตัวเองซึ่งการลงทุนในแฟรนไชส์กัญชาเหล่านี้นะครับก็มีข้อดีคือเราเนี่ยไม่ต้องมาพัฒนาสินค้าเองแถมมีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกชัดเจนนะครับสามารถเลือกลงทุนสร้างรายได้ทันทีสามารถต่อยอดสร้างรายได้แล้วก็มีโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ถามว่าทำไมถึง
หากมีการปรับกลยุทธ์และวิธีการขายตามความต้องการของตลาดด้วยนะครับ
ได้นำธุรกิจ กัญชาตัวนี้ เข้ามาทำการตลาด เราอยากหาธุรกิจที่มัน ไม่เหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่มันทำแล้ว มันแปลกใหม่อ่าแล้วก็สองคือเราไม่มีเวลาที่จะแบบ จะมาดูแลจะมาเฝ้าร้านจะอะไรเงี้ยแต่เราอยากได้ความสะดวกที่แบบว่า โอเค ยกไปไว้ตรงไหนก็ได้ เราจะใช้สารอ่า ซี บี ดี เนี่ยแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คือตามที่กฎหมายกำหนดเลย ผลตอบรับก็ถือว่าดีค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจแฟรนไชส์ตู้หยอดเหรียญคาเฟ่ชากันค่ะ
อืม
ก็ติดต่อได้เลยที่คุณปูนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ สอง ค่ะ ซึ่งก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำในการขายด้วยนะคะ ที่พามาให้แลเนี่ยเป็นตัวอย่างของการต่อยอดธุรกิจจากหลังจากมีการปลดล็อกกัญชา
ครับ อืม
แต่ต้องบอกว่ากัญชาเนี่ยก็ยังมีทั้งประโยชน์ แล้วก็มีทั้งโทษ
ครับ
ถ้าเกิดเราเอามาใช้ประโยชน์อย่างถูกต้องเนี่ยมันก็จะเกิดความคุ้มค่าแล้วก็เกิดผลประโยชน์ต่อในระบบเศรษฐกิจ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเอามาใช้ในทางที่ผิดหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการมันก็ยังคงมีผลเสีย
อืม ถูกต้องครับ
ที่อาจจะตามมาได้ เพราะฉะนั้นจะทำก็สามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดให้ชัดเจน ส่วนคนที่อีปลูกก็ให้ไปลงทะเบียนจดแจ้งให้เรียบร้อยนะคะ
ครับ มันครับอืม
ก็มันจะมีหลักเกณฑ์ของมันอยู่แล้วนะคะ